โบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอน เด็กเปรี้ยว เกมปลวก สนับสนุนโดย โบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอน เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว มีวิตามินซีสูง
ฉันอยากจะโทรโทร
ไปหาเธอเรื่อยเปื่อย
นี่นะครับคือภารกิจเกมปลวกของเราวันนี้ ผมเจมส์กิจเกษมแม็กแฟเดนครับ พาทุกคนครับ มาตามหาเด็กเปรี้ยวที่สามารถอมโบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอนได้มากที่สุด มาท้าทำเกมปลวกกันที่นี่เลยครับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารังสิตเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยจะมีเด็กเปรี้ยวเยอะแค่ไหน โบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์กีวีแอปเปิลลองดู โบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอนถ้าเกิดโบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอนทีเดียวสี่เม็ดไหวไหม ไหวครับ หนึ่งสองสามสี่จัดไป เป็นไงเป็นไง พูดไม่ออกครับ รู้หรือเปล่าว่าโบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอนสี่เม็ดเนี่ยให้ปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายต้องการต่อหนึ่งวันเลยนะ วิตามินซีสูงสูงภารกิจของพี่วันนี้คือการที่ต้องแต่งตัวเป็นชาวร็อกเกอร์ซูเปอร์สตาร์แล้วไปเซ็นลายเซ็นบนตัวคนที่มาดูเราอย่างน้อยสามคนให้ได้กล้าทำหรือเปล่า ลองก็ได้ครับ ลองใช่ไหมดี
ไม่ได้รักคุณเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณ ไม่ได้ชอบคุณเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณ ไม่ได้คิดถึงเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณ ก็เท่านั้น ก็บ้านเรามันไกลกันก็แค่นั้นจริงๆ ไม่ได้คิดอะไรก็แค่นั้นจริงๆ
เปรี้ยวตัวพ่อขนาดนี้รับไปเลยครับ gift set และเงินรางวัลจากโบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอนครับ ครั้งต่อไปครับเราจะไปกันที่ไหน และใครจะมาเปรี้ยวกับเราบ้าง อย่าลืมติดตามในช่วงเด็กเปรี้ยวเกมปลวกครับผม สวัสดีครับ
คำถามสุดเปรี้ยวถามว่าอมอะไร สี่ต่อ หนึ่ง ร่วมสนุกลุ้นรับ gift set จากโบตันมิ้นท์บอลซุปเปอร์เลมอน